สวัสดีค่ะนักเรียนก็เดี๋ยววันนี้นะคะครูก็จะมาสอนเนาะเนื้อหาเพิ่มเติมนะคะอีกหนึ่งส่วนเล็กน้อยนะคะซึ่ง มันอาจจะจำเป็นต้องเอาไปใช้งานนิดนึงเนาะดังนั้นอันนี้เรายังไม่ได้เรียนนะคะแต่ว่ามันไม่ยากเนาะแล้วก็รายละเอียดไม่เยอะมากนะคะถามว่าหัวข้อนี้มันอยู่ตรงไหนของชีตเราที่เราเรียนข้ามไปนะคะก็คืออย่างที่บอกว่าเรื่องของไฟฟ้าสถิตเนาะเดี๋ยวทุกคนลองดูนะคะเรื่องของไฟฟ้าสถิตเนี่ยมันจะมีหัวข้อใหญ่ใช่ไหมหัวข้อหนึ่งใช่ไหมคะหัวข้อแรกนะก็คือหนึ่งคือธรรมชาติของไฟฟ้าสถิตถูกไหม อ่าแล้วอีธรรมชาติเนาะของไฟฟ้าสถิตเนี่ยก็จะมีหัวข้อใช่ไหมคะที่ เราเรียนไปก็คือเออเราเรียนกันไปก็คือจะมีหัวข้อหนึ่งนะคะการทำให้วัตถุมีประจุนะครูไม่แน่ใจว่าอยู่หน้าไหนนะคะ การทำให้วัตถุมันมีประจุขึ้นมา ใช่ไหมคะและวิธีการทำให้วัตถุมีประจุก็จะมีทั้งอันแรกเนาะการที่ขัดถูหรือเสียดสีกันถูกไหมคะก็อย่างเช่นเอาหวีมาหวีผมต่อไปคือการเอามาแตะสัมผัสนะคะแล้วก็อันสุดท้ายเนาะพอแตะสัมผัสกันเสร็จแล้วก็จะเป็นเรื่องของการเหนี่ยวนำ นะ อันนี้ขอให้นักเรียนทุกคนเนี่ยไปทบทวนมาดีๆนะคะแต่ว่าหนึ่งอันเนาะที่ วันนี้เป็นรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะที่เกี่ยวข้องที่สุดก็คือจะเป็นเรื่องของหลังจากที่ที่วัตถุเนี่ยแตะสัมผัสกันเสร็จแล้วนะคะ มันก็จะมีการถ่ายโอนอิเล็กตรอนกันนิดนึงเนาะเราจะสามารถคำนวณได้นะคะว่าหลังจากมันแตะกันเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะอิเล็กตรอนของวัตถุที่มันแตะกันเสร็จแล้วเนี่ยจะมีประจุเอ้ยเออเขาเรียกว่าตัวนำแต่ละตัวเนาะหลังจากแตะสัมผัสกันแล้วจะมีประจุมากน้อยแค่ไหนนะคะเดี๋ยวเราจะลองมาดูกันเนาะทีนี้หัวข้อนี้นะคะก็จะอยู่นะครูบอกแล้วว่าให้เธอหาพื้นที่จดนะใกล้เคียงกับบริเวณนี้ก็ได้เนาะ นะคะก็คือการทำให้มันอยู่ในหัวข้อใกล้เคียงกับการทำให้วัตถุมีประจุเนาะหรือว่าฝังอยู่ในหัวข้อเล็กๆคือการแตะสัมผัสนะคะหลังจากแตะสัมผัสแล้วจะเกิดการถ่ายเทประจุหรือว่าถ่ายเทอิเล็กตรอนนะคะเราจะมาดูเนื้อหารายละเอียดกันนิดนึงเนาะหัวข้อนะของมันอะชื่อหัวข้อ topic ในวันนี้นะคะก็คือการถ่ายเทประจุไฟฟ้าระหว่างตัวนำใช่ไหมครูบอกแล้วว่าที่ครูใช้คำว่าตัวนำก็คือตัวนำเนี่ยมันยอมให้อิเล็กตรอนใช่ปะ อ่า ครูเคยพูดไปบ่อยๆถ้ามีวัตถุอย่างเช่นเป็นตัวนำเป็นลูกโลหะเป็นลูกเงินลูกทองแดงลูกอะไรต่างๆนะคะมันจะยอมให้อิเล็กตรอนเนี่ยเคลื่อนที่เนาะกระจายในเนื้อมันได้อย่างรวดเร็วถูกไหมอย่างนี้ใช่ไหมคะกระจายในเนื้อมันได้อย่างรวดเร็วหรือว่ายอมให้อิเล็กตรอนนะคะประจุเนี่ยเคลื่อนที่ตลอดเนื้อมันได้ดีใช่ไหมคะทีนี้ ถามว่าวัตถุเนี่ยจะเกิดการถ่ายเทประจุไฟฟ้าได้ยังไงถูกไหมก็นักเรียนจะต้องรู้ก่อนว่าในภาพนี้อ่ะดูภาพประกอบไปด้วยเนาะ การถ่ายเทประจุไฟฟ้าระหว่างตัวนำสองลูกนะคะถ้าครูเอามันมาแตะสัมผัสกันเนี่ยเนาะจะต้องรู้ว่ามันจะเกิดการถ่ายเทได้เนาะก็ต่อเมื่ออ่ะอันนี้นักเรียนต้องโน้ตไว้ด้วยนะเมื่อนำตัวนำไฟฟ้านะคะมาแตะกันมีเงื่อนไขนะคือเอาไปแหย่ใกล้ๆกันก็ไม่ได้นะคะจะต้องมีการแตะ สัมผัสกันนั่นเองเนาะ แล้วทำให้อะไรพอมันแตะสัมผัสกันเสร็จปุ๊บครูก็บอกแล้วว่าอิเล็กตรอนนะคะมันสามารถเคลื่อนที่นั่นเองเนาะ จึงทำให้นะคะเกิดการถ่ายเทอิเล็กตรอนนะ เกิดการถ่ายเทหรือว่าถ่ายโอนนะคะอิเล็กตรอนเนาะจากที่หนึ่งไปยังที่หนึ่งนั่นเองอ่ะทุกคนลองดูรูปอย่างรวดเร็วนะคะ ลูกซ้ายมือนะครูให้เป็นลูกที่หนึ่งนะคะ มันเนี่ยมีประจุตอนแรกเป็น คิว หนึ่ง Q คือประจุเนาะอ่ะหลังจากนั้นลูกสีเขียวนะคะเป็นลูกที่สอง มันมีประจุเป็น คิว สอง หลังจากเอาตัวนำสองตัวนี้เป็นตัวนำนะพอเอาไปแตะกันเสร็จแล้วปุ๊บนะคะ หลังจากแตะกันแน่นอนว่ามันจะเกิดการถ่ายเทอิเล็กตรอน ดังนั้นเธอก็ต้องตอบครูให้ได้ก่อนว่าเอ่ออิเล็กตรอนเนี่ยจะเคลื่อนที่จากไหนไปไหนใช่ไหมจากลูกหนึ่งไปสองใช่ไหมคะหรือว่าจากลูกสองไปหนึ่งแบบนี้ เนาะดังนั้นการที่เธอจะตอบได้เธอก็คือเธอต้องรู้ก่อนว่าตัวตัวนำลูกไหนมีศักย์ไฟฟ้าเป็นอย่างไรถูกไหมอันนี้เราเคยเรียนกันไปแล้วนิดนึงใช่ไหมคะครูเคยพูดไปบ่อยๆว่าอิเล็กตรอนเนี่ยเนาะจะต้องมีความรู้นิดนึงว่าอิเล็กตรอนจะเคลื่อนที่จากบริเวณที่มีลักษณะเป็นยังไงทุกคน อ่า มันจะเคลื่อนที่นะคะจากบริเวณที่มีศักย์ไฟฟ้าถูกไหมอ่ะครูเขียนเอาก็ได้ นะคะเคลื่อนที่จากบริเวณที่มีศักย์ไฟฟ้าต่ำใช่ไหมคะอิเล็กตรอนนี่จะแปลกกว่าเพื่อนเลยเนาะศักย์ไฟฟ้าต่ำนะคะไปยังศักย์ไฟฟ้าที่สูงกว่านั่นเอง เนาะดังนั้นสมมุตินะครูให้อันนี้ฟังดีๆว่าสมมุติครูบอกว่าลูกสีเขียวเนี่ยมีศักย์ไฟฟ้าที่ต่ำกว่าถูกไหม และลูกสีเหลืองนะคะเป็นศักย์ไฟฟ้าที่สูงกว่าแน่นอนว่าอิเล็กตรอนก็จะมีการเนาะกระโดดนะคะจากศักย์ไฟฟ้าต่ำไปสูงแบบนี้ถ่ายโอนจากลูกที่สองไปยังลูกที่หนึ่งถูกไหมคะแบบนี้เนาะแล้วถามว่าครูครับแล้วอิเล็กตรอนเนี่ยจะเคลื่อนที่ไปเนาะอพยพไปเนี่ยกี่ตัวมากน้อยแค่ไหนแล้วมันจะหยุดเมื่อไหร่คำตอบคืออิเล็กตรอนจะหยุดเคลื่อนที่หรือหยุดการถ่ายโอนได้ก็ต่อเมื่อทั้งสองบริเวณมีอะไรเท่ากันหรือเปล่า อ่าทั้งสองบริเวณนะคะต้องมีศักย์ไฟฟ้าเท่ากันอันนี้ข้อสามนี้สำคัญมากการถ่ายเทหรือการถ่ายโอนจะหยุดนะคะ อันนี้จะนะไม่ใช่จุนะคะจะ พิมพ์ผิดนิดหน่อยจะหยุดก็เมื่อตัวนำทั้งสองนะคะมีศักย์ไฟฟ้าที่เท่ากันนะจำไว้เลยว่าศักย์ไฟฟ้าต้องเท่ากันแล้วเนาะเหมือนน้ำสองแก้วมันเท่ากันแล้วนะคะมันก็จะไม่มีการถ่ายโอนเนาะดังนั้นหลังจากที่กลับมาดูรูปเหมือนเดิมหลังจากที่มันถ่ายโอนถ่ายเทอิเล็กตรอนกันแล้วดังนั้นลูกแรกจากตอนแรกมีประจุเป็น คิว หนึ่ง ใช่ปะก็จะกลายเป็น คิว หนึ่ง prime นะคะส่วนลูกสองประจุตอนแรกเป็น คิว สอง ก็จะกลายเป็น คิว สอง prime ไปแบบนี้นะคะ อ่ะแล้วก็มีความเข้าใจอย่างหนึ่งนะของนักเรียนที่หลายคนเนี่ยหลายปีมากหลายๆคนชอบเข้าใจผิดว่าการถ่ายการถ่ายเทประจุหรือถ่ายโอนประจุเกิดจากสองลูกมีประจุไม่เท่ากันคำตอบคือไม่ใช่นะคะการที่มันเนี่ยจะเกิดการถ่ายเทหรือถ่ายโอนได้จำไว้เลยว่า keyword สำคัญคือสองบริเวณมันมีศักย์ไฟฟ้าที่เป็นไง ไม่เท่ากันนะคะถ้าศักย์มันเท่ากันเนาะมันก็ไม่ถ่ายโอนหรอกแล้วครูบอกแล้วว่าเรื่องเรื่องเรื่องคำว่าศักย์ไฟฟ้าเนี่ยเรายังไม่ได้เรียนแต่ครูบอกง่ายๆให้เราเข้าใจง่ายๆว่าศักย์ไฟฟ้าคือความสูงความต่ำทางไฟฟ้าของเรานั่นเองนะคะดังนั้นข้อหนึ่งเติมไปนิดนึงว่าการถ่ายเทประจุจะเกิดจากตัวนำมี ศักย์ไฟฟ้านะคะหรือว่าตัว V เนาะ นะมีศักย์ไฟฟ้าที่ไม่ได้เท่ากัน นะ ศักย์ไฟฟ้าไม่เท่ากัน อันนี้นักเรียนทุกคนชอบเข้าใจผิดมากนะ ไม่ได้เกิดจากมีประจุไม่เท่ากัน มีประจุไม่เท่ากันก็ไม่เป็นไร ถ้าศักย์ไฟฟ้าเท่ากันมันก็ไม่ถ่ายโอนเนาะ แต่อันเนี้ยนะคะ หลักๆคือศักย์ไฟฟ้าต้องไม่เท่าถึงจะเกิดการถ่ายโอนได้นะคะ อันนี้คือหัวข้อที่เราจะเรียนกันเนาะ หลังจากนั้นนะคะ ครูจะพานักเรียนพิสูจน์ แต่ว่าตั้งแต่ช่วงการพิสูจน์ตรงนี้เนาะ ให้เธอเนี่ยลองฟังแล้วกัน มัน มันไม่ยาก มันเข้าใจไม่ยาก แต่ถ้าสมมติว่าไม่เข้าใจให้เธอดูสมการสุดท้ายนะคะ ในข้อสอบเนี่ยแน่นอนว่าจะต้องไม่มี ที่ครูออกสอบกันเนี่ยจะไม่มีการพรูฟเนาะ อ่ะทีนี้ทุกคนลองดูนะคะ นี่การหาค่าประจุของตัวนำแต่ละลูกหลังจากแตะสัมผัสแล้วดูดีๆนะ ครูบอกว่าหลังจากแตะกันแล้วเนี่ยเราคำนวณได้นะคะว่าอีประจุลูกแรกมีประจุเท่าไหร่ ประจุลูกสองมีประจุเท่าไหร่เนาะ สมมุติครูบอกว่าประจุนะคะ อันนี้คือตัวนำลูกที่หนึ่งนะ ลูกซ้ายมือเป็นลูกที่หนึ่ง ครูบอกว่าตัวมันอ่ะมีประจุนะคะเป็น คิว หนึ่ง นะ ประจุในตัวมันเป็น คิว หนึ่ง นะคะ และตัวมันมีรัศมีเป็น อาร์ หนึ่ง ด้วยนะ ทุกคนลองดู รัศมีของมันเป็น อาร์ หนึ่ง นะคะ ส่วนประจุลูกที่สองนะ มีประจุนะคะเป็น คิว สอง แล้วก็มีรัศมีนะของลูกมันเนี่ยเป็น อาร์ สอง นะคะ โดยที่สองตัวนี้เนาะ อันนี้เป็นสภาพก่อนใช่ไหมอ่า เป็นสภาพก่อนแตะใช่ไหมคะ ทีนี้พอหลังจากแตะไปแล้ว แน่นอนว่าตัวมันจะต้อง transform ถูกปะ ก็คือจากที่มันมีประจุเป็น คิว หนึ่ง นะคะ หลังจากแตะปุ๊บมันจะเปลี่ยนประจุเป็น คิว หนึ่ง prime นะ ครูให้สัญลักษณ์เป็น คิว หนึ่ง prime นะคะ แล้วก็หลังจากแตะแล้วอีลูก คิว สอง ก็จะมีประจุนะคะเป็น คิว สอง prime เนาะ แต่รัศมีมันเท่าเดิมนะเธอ มันเป็นตัวนำเป็นของแข็งนะคะ ดังนั้นก็ไม่มีการเปลี่ยนยืดหยุ่นขนาดเนาะ รัศมีจะเท่าเดิมนะ อันนี้ครูเขียนไว้ก่อน เดี๋ยวเผื่อเธอไม่รู้ อันนี้ก่อนแตะนะ มีประจุอย่างนี้นะคะ ส่วนข้างล่างคือหลังแตะแล้วนะคะ ประจุจะเปลี่ยนไปนะคะ แบบนี้ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะลองมาดูกันว่าวันนี้นะคะ topic สำคัญของครูก็คือครูเนี่ยจะหาซิว่า เฮ้ย หลังจากแตะแล้วอีตัวแรกเนี่ยมีประจุเป็น คิว หนึ่ง มีค่าเท่าไหร่ อีตัวสองมีประจุเป็น คิว สอง เนี่ยหาได้ยังไง มีค่าเท่าไหร่นะคะ อ่ะ โอเค ทุกคนลองดูก่อนนะคะว่าหลักๆเลยนะคะ ประจุเนี่ยหลังจากแตะแล้วเนาะ อ่า หลังแตะนะคะ ประจุแต่ละลูกเนาะจะมี จะมีค่าก็คือเป็น คิว หนึ่ง และ คิว สอง ถูกไหม ทีนี้เฮ้ย หลังจากแตะแล้วหัวใจสำคัญคืออะไรรู้ป่ะนักเรียน หลังจากมันแตะแล้วเธอต้องรู้ไว้ว่ามันแตะกันเสร็จแล้วเนี่ยมันจะหยุดการถ่ายโอนอิเล็กตรอนก็ต่อเมื่อมันมี V เท่ากัน ดังนั้นสภาพหลังแตะคือทั้งสองลูกนี้มีศักย์ไฟฟ้าเท่ากันแล้วถูกไหม เพราะมันแตะกันเสร็จปุ๊บมีการถ่ายโอนอิเล็กตรอน แล้วมันจะหยุดถ่ายโอนเมื่อมี V เท่ากันนะคะ หลังจากนั้นพอมันมี V เท่ากันนั้นครูก็เขียนได้ว่าลูกที่หนึ่งเนาะมี อ่าตอนแรกเนี่ยมันอาจจะมีศักย์ไฟฟ้าเป็นค่าหนึ่งใช่ไหมหลังจากแตะปุ๊บนะคะก็กลายเป็น วี หนึ่ง พามเนาะ นะคะแล้วก็หลังจากแตะลูกที่สองก็มีศักย์ไฟฟ้าเป็น วี สอง พามโดยที่เป็นไงคะศักย์ไฟฟ้าลูกที่หนึ่งกับลูกที่สองหลังจากแตะแล้วคือมีเครื่องหมายพามจะต้องเท่ากันเนาะทีนี้ต่อไปเราเนี่ยนะคะอันนี้เหมือนเธอจะยังไม่รู้สมการนิดนึงแต่ว่าอันนี้ไม่เป็นไรนะคะก็คือ V เนี่ยมีสมการศักย์ไฟฟ้าเนาะ ศักย์ไฟฟ้ามีสมการนิดนึงก็คือ V เท่ากับ เค คิว ส่วน R นะคะตรงนี้อันนี้เธอยังไม่รู้ไม่เป็นไรครูแทนค่าลงไปให้ดูก่อนเนาะ วี หนึ่ง ก็จะกลายเป็น K ใช่ไหมคะ K แล้วก็เป็น คิว หนึ่ง แต่ไม่ใช่ คิว หนึ่ง ธรรมดาเพราะอะไรเป็นหลังจากแตะดังนั้นประจุนะคะก็จะกลายเป็น คิว หนึ่ง พามเนาะส่วน R นะคะก็กลายเป็น อาร์ หนึ่ง เหมือนเดิมเพราะรัศมีไม่เปลี่ยนใช่ไหมคะส่วน วี สอง แทนค่าลงไปก็จะกลายเป็น K คิว สอง พามนะคะส่วนด้วย อาร์ สอง เธอจะเห็นได้ว่ามันเป็นยังไงคะอ่า K มันเท่ากันเนาะ K เท่ากันตัดกันทิ้งเอออ่ะมันเปลี่ยนสีให้ครูหมดเลยทีนี้ครูไม่ได้ตั้งใจให้มันเปลี่ยนนะเนี่ยมันชอบเปลี่ยนเองอ่ะ K มันตัดกันหมดใช่ไหมคะดังนั้นสิ่งที่เหลืออยู่ก็คือครูเหลือ คิว หนึ่ง ส่วน อาร์ หนึ่ง เนาะเท่ากับเอ้ยอันนี้ คิว หนึ่ง พามด้วยอย่าลืมเท่ากับ คิว สอง พามก็คือประจุของลูกที่สองหลังแตะหารด้วย อาร์ สอง ครูย้ายข้างนะคะให้เหลือแต่ อาร์ สอง อย่างเอ้ยให้เหลือแต่ คิว สอง พามอย่างเดียวเนาะก็ย้าย อาร์ สอง เนี่ยที่หารอยู่ไปเป็นคูณนะคะ ครูก็จะได้เป็นอ่ะครูจะได้เลยเนาะออกมาเป็น คิว สอง มีค่าเท่ากับเอาอีกตัวนี้ อาร์ สอง ขึ้นไปคูณเนาะ ก็จะได้เป็น คิว หนึ่ง พามคูณ อาร์ สอง ส่วน อาร์ หนึ่ง เนาะ ครูอันนี้นะคะครูเอ่อให้เป็นสมการที่หนึ่งไว้ก่อน นะคะทีนี้ต่อไปอ่ะสักครู่หนึ่งนะคะผมมีคนไลน์ตามแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่ง อ่ะทีนี้ต่อไปนะคะก็คือพอหลังจากอันเนี้ยเราได้แล้วเนาะว่า E ลูกที่สองเนี่ยจะมีประจุเป็นเท่าไหร่ถูกปะแล้วทีนี้เธอก็ต้องรู้ว่าจากกฎการอนุรักษ์ประจุไฟฟ้าใช่ไหมก็คือ หลังจากที่มันแตะกันแล้วเนี่ยเนาะก่อนแตะกับหลังแตะพอมันแตะกันเสร็จแล้วปุ๊บมันจะมีการถ่ายโอนประจุแต่ประจุไม่สูญหายนะคะจะเกิดการวิ่งจากลูกหนึ่งไปสองหรือสองไปหนึ่งเนาะแค่นั้นเองใช่ไหมคะดังนั้นจากกฎอนุรักษ์ประจุคือเนื่องจากประจุไม่สูญหายนะ พอประจุไม่สูญหายเสร็จปุ๊บ นะคะเราก็จะได้ว่าโอเคจากกฎอนุรักษ์ประจุประจุตอนก่อนถูกไหมก่อนแตะใช่คะใช่ไหมคะผลรวมของประจุก่อนแตะจะต้องมีค่าเท่ากับผลรวมของประจุหลังแตะ นะดังนั้นประจุก่อนแตะก็คืออ่าลูกแรกก็มีประจุเป็น คิว หนึ่ง ลูกสองก็มีประจุเป็น คิว สอง ถูกไหมส่วนหลังจากแตะเสร็จแล้วใช่ไหมคะอ่าลูกแรกก็มีประจุเป็น คิว หนึ่ง พามเนาะลูกสองก็มีประจุเป็น คิว สอง พามดังนั้นทุกคนน่าจะพอมองเห็นว่าเดี๋ยวครูเนี่ยจะเอาค่า คิว สอง ตรงนี้นะคะที่ครูติดไว้เป็นสมการที่หนึ่งเอาลงมาแทนเนาะ นี่เดี๋ยวครูเอาตรงนี้ลงมาแทนเอาค่า คิว สอง ลงมาแทนนะคะดังนั้นบรรทัดต่อไปครูก็จะได้ออกมาก็คือนะ อี คิว อี คิว หนึ่ง บวก คิว สอง นี่อยู่เหมือนเดิมนะคะทางขวานะตัวที่เปลี่ยนไป นะคะก็จะมีแค่ อี คิว สอง แทนค่าไปเนาะก็จะกลายเป็น คิว หนึ่ง พาม อาร์ สอง ส่วน อาร์ หนึ่ง นะคะแทนค่าเฉยๆนะนี้หลังจากนั้นทุกคนก็จะเห็นได้ว่ามันเป็นไง มันน่าจะแบบเฮ้ยมันมีพจน์คล้ายๆกันและ คิว หนึ่ง พาม คิว หนึ่ง พามนะคะดังนั้นครูก็จะจัดการเนาะเอามันบวกกันแต่ว่าบวกกันไม่ได้นะคะส่วนไม่เท่ากันดังนั้นครูก็เลยปรับส่วนเนาะเอา อาร์ หนึ่ง เนี่ยคูณขึ้นไปนะคะดังนั้นทางขวาครูก็จะได้ คิว หนึ่ง พามเนาะคูณ อาร์ หนึ่ง ใช่ป่ะตอนนี้ส่วนมันเท่ากันหมดแล้วส่วนเป็น อาร์ หนึ่ง แล้วก็อย่าลืมว่าข้างบนต้องบวกด้วย คิว หนึ่ง พามนะคะแล้วก็ อาร์ สอง นะดูดีๆนะอันนี้พามเพิ่มอยู่ตรงไหนนะคะหลังจากนั้นครูเฮ้ยครูเห็นแล้วว่ามีตัวที่มันเหมือนเหมือนกันคือตัวนี้ อี คิว หนึ่ง พามเหมือนกันถูกป่ะ คิว หนึ่ง พามเหมือนกันดังนั้นครูจัดการนะคะดึงตัวร่วมออกมานะครูก็จะได้เป็น คิว หนึ่ง พามนะคะแล้วก็เหลืออยู่ก็คือมี อาร์ หนึ่ง บวก อาร์ สอง เนาะแล้วส่วนข้างล่างก็จะเป็น อาร์ หนึ่ง เหมือนเดิมถูกปะ อ่ะส่วนทางซ้ายมือเป็นอะไรอ่ะยังเป็นทุกอย่างยังเหมือนเดิมเลยจ้ะอีตัวฝั่งซ้ายยังไม่ได้ทำอะไรเลยเนาะ คิว หนึ่ง บวก คิว สอง เหมือนเดิมนะคะดังนั้นครูย้ายข้างเพื่อหาค่าของ คิว หนึ่ง นะคะครูก็จะได้ออกมาก็คือ ตอนนี้นะคะครูย้ายข้างเพื่อให้เหลือตัวนี้ตัวเดียว คิว หนึ่ง พามดังนั้นครูจัดการเอา อาร์ สอง ที่หารอยู่ย้ายไปเป็นคูณแล้วครูก็เอา อาร์ หนึ่ง บวก อาร์ สอง ที่คูณอยู่ย้ายไปเป็นหารนะคะดังนั้นครูจะได้เบ็ดเสร็จออกมาคือ คิว หนึ่ง พามเท่ากับเอาตัวนี้เนาะไปคูณ คิว หนึ่ง บวก คิว สอง นะคะคูณอยู่กับ อาร์ หนึ่ง แล้วก็เอาอีตัวนี้ที่คูณอยู่กับ คิว หนึ่ง พามไปหารนะคะก็จะหารด้วย อาร์ หนึ่ง บวก อาร์ สอง ทีนี้ทุกคนเห็นอะไรไหมเราสามารถรวบสมการนะคะให้มันง่ายขึ้นได้อะไรอ่ะนี่ไง คิว หนึ่ง บวก คิว สอง พาเอ้ย คิว หนึ่ง บวก คิว สอง มันคือซิกมา Q ก่อนใช่ปะ แล้วก็อันนี้ อาร์ หนึ่ง บวก อาร์ สอง คือซิกมา R ไงทุกคนใช่ไหมคะดังนั้นครูจะเขียนสมการให้มันง่ายขึ้นก็คือครูจะได้ว่า คิว หนึ่ง พามมีค่าเท่ากับซิกมา Q ก่อนก่อนแตะนะคะหารด้วยซิกมา R คือรัศมีของทั้งสองนะคะแล้วคูณอยู่กับ อาร์ หนึ่ง นั่นเอง เนาะอ่ะตอนนี้ครูได้สมการแล้วว่า คิว หนึ่ง พามนะคะดูดีๆมีเครื่องหมายพามนะอย่าลืมพามคือหลังแล้วหลังจากแตะนะคะ คิว หนึ่ง พามเท่ากับซิกมา Q เนาะประจุก่อนแตะบวกกันนะคะแล้วก็ซิกมา R คือรัศมีก่อนแตะบวกกันแล้วก็คูณด้วยรัศมีของตัวมันจะสังเกตเห็นได้ว่ามันเป็น ครูพิจารณาลูกที่หนึ่งใช่ไหมก็เอา อาร์ หนึ่ง มาคูณแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเธอได้ คิว หนึ่ง เสร็จแล้วถูกปะเธอก็ลองเอาค่า คิว หนึ่ง ตรงนี้นะคะ ขึ้นไปแทนในสมการ คิว สอง เพราะ คิว สอง เนี่ยเราอยากรู้แต่มันติด คิว หนึ่ง อยู่ใช่ไหม เธอเอา Q คิว หนึ่ง prime เนี่ยมาแทนนะคะ หลังจากนั้นเธอก็จะได้ออกมานะครูขอใช้พื้นที่ทางซ้ายแล้วกันเนาะ มันจะได้อยู่ในหน้าเดียวกันงี้ปึ๊บนะคะ ดังนั้นเมื่อกี้ที่ครูได้ออกมานะคะ ครูก็ได้ว่า คิว หนึ่ง prime มีค่าเท่ากับ ซิกมา Q นะ ส่วนด้วยซิกมา R คูณด้วย อาร์ หนึ่ง ทีนี้เธอลองไปลองทำดูเนาะ เธอจะได้ คิว สอง prime ออกมานะคะ มีค่าเท่ากับแทนค่าละ มันจะได้ซิกมา Q ส่วนซิกมา R นะคะ คูณด้วย อาร์ สอง ดังนั้นครูจะให้เธอเนี่ยแบบสมการแบบง่ายๆนะคะ จะได้ไม่ต้องจำว่าลูกหนึ่งลูกสองเอาอะไรคูณ ครูเขียนรวมๆเลยแล้วกันนะคะ สรุปสรุป ทั้งหมดที่พูดมาทั้งหมดนะ เดี๋ยวทำโจทย์อีกนิดนึงนะคะ สรุปเลยแล้วกันนะ สรุปก็คือสมการที่ใช้ในการคำนวณหาประจุหลังจากแตะกันแล้ว เธอไม่ว่าครูจะถามลูกไหนก็ตามนะคะ เธอจะใช้สมการ ทั้งหมดทั้งมวลใครนั่งดูมาแล้วไม่รู้เรื่องนะ เธอเอาสมการในกรอบสีเขียวนี้ไปใช้เลยนะคะ ก็คือ Q x นะคะ คิว เอ็กซ์ เอ่อจะถามลูกไหนก็ว่ามาเลย คิว เอ็กซ์ prime คือหลังจากแตะแล้วจะมีค่าเท่ากับเอาซิกมา Q ก่อนนะคะ ก่อนแตะเนี่ยประจุแต่ละอันมีลูก เออแต่ประจุแต่ละลูกมี เอ่อพูดครูพูดอะไรเอาใหม่ ตัวนำแต่ละลูกมีประจุเป็นยังไง เอามาบวกกัน แล้วก็หารด้วยซิกมา R นะคะ แล้วคูณด้วยเห็นไหม ถ้าเป็น คิว หนึ่ง prime ก็เอา อาร์ หนึ่ง คูณใช่ไหมคะ ถ้าเอา คิว สอง prime ก็เอา อาร์ สอง คูณ ดังนั้นก็คือ ตอนนี้มันเป็น คิว เอ็กซ์ prime ดังนั้นตรงนี้ต้องเป็นเป็น อาร์ เอ็กซ์ ใช่ไหมคะ สมการก็จะสั้นๆง่ายๆนะคะ ดังนั้นครูจะขอยกตัวอย่างอย่างรวดเร็วเนาะสองข้อนะคะปึ๊บเนาะอันนี้คือได้แล้วใช่ไหมคะตัวอย่างนี้ตัวอย่างแรกนะคะที่ครูเนี้ยจะให้ดูเนาะก็คือจะเป็นที่สมการจะเป็นโจทย์เนาะที่ไม่มีในชีตนะคะ เธอก็จดเพิ่มไป ถามว่าจะไปจดตรงหน้าไหนดี ในชีตเราเนี่ยครูรู้สึกว่ามันจะอยู่ใกล้เคียงนะคะกับหน้า สิบแปด เออ มันจะอยู่ในหน้า สิบแปด จะมีประมาณข้อ เก้า ข้อ สิบ นะ แต่ว่าเดี๋ยวครูจะให้ทำข้อ สิบ ข้อเดียวนะคะ แล้วก็ทำข้อนี้ของครูนิดนึง แต่ว่าเออแค่สองข้อนี้ก็ก็พอแล้วนะ อืม ก็เพียงพอแล้วนะคะที่ที่เราจะไปสอบได้ อ่ะทุกคนลองดูไปเนาะ อันแรกนะคะ ทรงกลมตัวนำ x มีรัศมี แปด เซน มีประจุ สิบสอง ไมโครคูลอมนะคะ ทรงกลม y มีรัศมี สิบสอง เซน มีประจุลบแปด ไมโครคูลอม เมื่อนำทั้งสองมาแตะกันเห็นไหมว่ามีการแตะกันแล้วแยกออกจากกันใช่ปะคะ ประจุของทรงกลม x และ y หลังจากแตะเนี่ยเป็นเท่าไหร่เนาะ อ่ะทีนี้ โอ้รูปครูไม่ต้องวาดรูปก็ได้นะคะ ครูอยากหา คิว เอ็กซ์ prime ถูกไหมอ่ะดังนั้นอันแรกก่อนครูอยากหาประจุของตัวนำ x prime ก็คือหลังจากแตะแล้วใช่ไหมคะ ดังนั้นครูก็ขึ้นสมการเลยก็คือ ซิกมา Q ใช่ไหมคือให้เอาประจุตอนแรกทั้งหมดนะคะมาบวกกัน แล้วก็หาด้วยซิกมา R แล้วคูณด้วย R ของตัวนั้นๆที่เราสนใจ ดังนั้นอันนี้เป็น rx ก็หมายความว่าเป็นรัศมีของตัว x นั่นเองนะคะอ่ะทุกคนลองดู ซิกมา q นะตัวที่หนึ่งเนี่ยเนาะมีรัศมีอ่ะขีดเส้นใต้กันก่อน รัศมีแปดเซนอันนี้คือ อาร์ หนึ่ง เนาะของ x ใช่ไหมคะ rx แล้วกัน ตัวแปรมันเป็น x อะเนาะไม่เอา อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง แล้วเป็น rx ใช่ไหมคะ แล้วก็มีประจุ สิบสอง ไมโครคูลอมก็คือ q ของ x ก่อนแตะนะคะ ส่วนทรงกลม y มีรัศมี สิบสอง เซนก็คือ ry นะคะ มีประจุลบแปดไมโครคูลอมอันนี้คือ qy นั่นเองเนาะอ่ะดังนั้นทุกตัวเราได้แล้ว เราก็มาแทนค่านะคะซิกมา q ก็คือให้เอา qx เนาะนะคะบวก qy นะคะ แล้วหารด้วยซิกมา r ก็คือเอา rx เนาะบวกด้วย ry นะคะ หลังจากนั้นก็คูณด้วย r ของมันเป็นเนี่ย มันเป็น qx prime เนาะก็เอา rx นะคะ มาคูณ ใช่ปะอ่ะดังนั้นซิกมา q ตัวแรกเป็นเท่าไหร่ทุกคน หน่วยมันเหมือนกันอะใช่ปะอ่า qx คือ สิบสอง แล้วก็ส่วน qy เป็นลบแปดใช่ไหมคะ ดังนั้นก็เป็น สิบสอง เนาะบวกกับลบแปดแต่อย่าลืมว่า e ทั้งสองตัวนี้เนาะมันหน่วยเป็นไมโครใช่ไหมคะ ดังนั้นต้องคูณ สิบกำลังลบหกเข้าไปด้วยนะ หลังจากนั้นก็หารด้วยถูกไหมคะ rx บวก ry รัศมีตัวแรกเป็น แปด ตัวสองนะคะเป็น สิบสอง ดังนั้นก็เป็น แปด บวก สิบสอง เนาะแบบนี้ แล้วก็คูณด้วย rx ถูกไหมคะ rx คือรัศมีของตัว x ซึ่งมีค่าเท่ากับ แปด เซนติเมตร เออ ทีนี้หลายคนบอกครูครับ แล้วครูไม่เห็นแปลงเซนติเมตรเลย เธอสังเกตดีๆ อีตัวข้างล่างนี้มันเป็นไงทุกคน เออ จริงๆ จะแปลงก็ได้ไม่แปลงก็ได้เนาะแปดบวกสิบสอง อันนี้คือหน่วยเซนถูกปะอันนี้ก็หน่วยเซน อีข้างบนนี้ก็หน่วยเซน ดังนั้นมันเป็นไงคะ มันหารกันอยู่ เดี๋ยวหน่วยเซนกับหน่วยเซนก็จะตัดกันเนาะอันนั้นทุกคนลองทำเลข มันก็จะได้ออกมาคือ สิบสอง ลบออก แปด ก็เหลือ สี่ ใช่ไหม ดังนั้นตัวบนคือ สี่ คูณ สิบกำลังลบหกใช่ไหมคะ ส่วนข้างล่างนี่คืออะไรอ่ะแปดบวกสิบสอง ก็หารด้วย ยี่สิบ ถูกไหม แล้วก็คูณด้วย แปด นะคะ แบบนี้เนาะ ดังนั้นอันนี้เราคิดเลขออกมานะคะ เราก็จะได้ qx prime เนาะ หรือประจุของตัว x หลังแตะคือ หนึ่งจุดหก นะคะ คูณ สิบกำลังลบลบหกเนาะ ลบหกคูลอมนั่นเองนะคะ โอเค ทีนี้เอ่อเดี๋ยวข้อถ้าเป็น qy qy prime ครูจะเขียนให้มันสั้นลงแล้วกันนะใช้พื้นที่ลดลงนิดนึง อันนี้ครูขอลบนิดนึงได้ไหมเอ้ย ไม่ลบก็ได้อะเดี๋ยว qy prime ครูจะใช้เป็นเอ่อสีเขียวแล้วกันนะ ให้เห็นชัดเจน อ่ะทีนี้ลองดูนะคะ เรามาหาอันต่อไปก็คือ คิว วาย prime กันบ้าง เราแทนสมการก่อนบรรทัดแรกนะ ก็คือต้องมีสมการให้ครูนะคะ คือ sigma q เนาะหารด้วย sigma r ใช่ปะแล้วอันนี้เป็นเป็นไงคะ เป็น qy ก็ต้องเป็น ry ไปคูณ เห็นไหม สังเกตดีๆ ใช่ไหมคะ ไฮไลท์ไว้ ไฮไลท์ไว้ เนี่ย ถ้าเป็น x ก็ต้องเอา rx มาคูณ ถ้าเป็น y ก็เอา ry มาคูณนะคะ หลังจากนั้นเสร็จแล้วเนาะ เราก็จะลองมาทำต่อ sigma q เมื่อกี้ เฮ้ย มันก็พจน์หน้ามันเหมือนกันนะทุกคนเห็นปะ sigma q sigma r เหมือนกันเป๊ะเลยถูกไหม sigma q sigma r ดังนั้นเราสามารถไปเอาค่านะจากไอไออันที่แล้วมาใช้ได้เนาะ sigma q ก็คือ สิบสองบวกแปดใช่ปะ เออสิบสองลบออกแปดเนาะ แล้วคูณสิบกำลังลบหกดังนั้นก็จะได้เป็นเท่าไหร่ สี่ใช่ไหมคะสี่คูณสิบกำลังลบหกส่วน sigma r ก็คือ ตัวแรกมีรัศมีแปดถูกไหมตัวตัวแรกมีรัศมีแปดตัวสองมีรัศมีสิบสองก็รวมเป็นเท่าไหร่คะยี่สิบเนาะเซนติเมตรแล้วคูณกับรัศมีของ ตัว y ใช่ไหมคะก็คือสิบสองเซนเนาะสิบสองเซนติเมตรอ่าดังนั้นเป็นไงคะก็ตัดทอนเลขเนาะตัดทอนเลขเอาดังนั้นตอนนี้เธอก็จะได้คำตอบออกมานะคะ คิว วาย prime เนาะก็จะได้ออกมาคือ สองจุดสี่ ใช่ปะ สองจุดสี่ คูณสิบกำลังลบหกนะคะคูลอมนั่นเองนะอันนี้ตัวอย่างแบบง่ายๆ ใช่ไหม เออเนี่ยตัดเลขก็ได้สี่ตัดยี่สิบได้ห้า สิบสองหารด้วยห้าก็ได้ สองจุดสี่ นะคะดังนั้นนี่ได้คำตอบแล้วนะคะดังนั้นหลักๆถามว่าครูเน้นอะไรเธอจำไว้เลยว่าเวลาทำอัตนัยเนี่ยอันแรกที่ครูเน้นคือสมการนะคะหลังจากนั้นก็มีการแทนค่าให้ครูดูเนาะมีสมการมีแทนค่าแล้วค่อยตอบนะคะถ้าใครทำสามส่วนนี้ครบก็จะ มีคะแนนค่อนข้างเยอะนะหนึ่งสมการสองแทนค่าสามคำตอบพร้อมหน่วยนะคะ โอเคอีกหนึ่งข้อข้อสุดท้ายแล้วอย่างรวดเร็วดูเหมือนรีบปะอืมรีบนะนี่อ่ะทีนี้ลองไปดูนะคะ หน้าสิบแปดของเรานะอันนี้คือข้อสิบนะคะข้อสิบอีกข้อเก้าไม่ต้องทำหรอกเนาะอ่ะทำสองข้อนี้ก็พอแล้วนะคะข้อสิบบอกว่าตัวนำทรงกลมสองลูกอ้าวดันมีขนาดเท่ากัน คำว่ามีขนาดเท่ากันเธอก็จะรู้ได้ทันทีเลยว่าเลยว่าเป็นไงคะ เออรัศมีมันก็น่าจะเท่ากันใช่ไหมแต่ถ้ารัศมีเนี่ยลองอ่านไปเรื่อยๆเขาไม่ได้ให้มาเลยดังนั้นรัศมีนะคะตัวนำสองลูกแบบนี้เนาะมีขนาดเท่ากันรัศมีก็น่าจะเท่ากันแต่เราไม่ทราบรัศมีดังนั้นให้ติดเป็นตัว R นะคะ ขนาดเท่ากันเราก็เขียนไว้เลยว่ามีรัศมีเนาะที่เท่ากันคือ R เราไม่รู้นะคะลูกแรกมีประจุบวก สาม คิว ลูกสองมีประจุลบ ห้า คิว เมื่อนำทั้งสองมาแตะแล้วแยกออกจากกันตัวนำลูกแรกจะมีค่าจะมีค่าอะไรมีประจุละกันแก้โจทย์นะคะจะมี ประจุเนาะ หลังจากแตะนะคะ เท่าใด โอ้โอเค ง่ายเลยทุกคนเนาะก็คือเราอยากหาประจุใช่ไหม เราอยากหาประจุของอีลูกแรกหลังจากแตะอ่ะเห็นไหมครูเขียนทีละส่วนเลยประจุลูกแรกหลังจากแตะก็จะมีค่าเท่ากับให้เอาสมการมาก่อนนะคะซิกมา Q เนาะคือผลรวมของประจุก่อนแตะ หารด้วยซิกมา R คือรัศมีของทั้งสองอันเนาะแล้วคูณด้วยนะคะรัศมีของตัวมันมันคือประจุลูกที่หนึ่งดังนั้นก็ต้องเป็น อาร์ หนึ่ง นะคะ ซิกมา Q เธอก็ลองบอกครูดิ ตัวแรกมี ตัวแรกเนี่ยลูกแรกมีประจุบวก สาม คิว ใช่ป่ะก็เอาสามแล้วก็เป็นไงคะตัวสองเป็นลบห้าถูกป่ะก็บวกกันแล้วหารด้วยรัศมี อ่ะทุกคนดูเมื่อกี้ครูบอกแล้วว่าลูกแรกกับลูกสองขนาดเท่ากันดังนั้นรัศมีเท่ากันรัศมีตัวแรกเป็น R อีกตัวหนึ่งก็เป็น R ดังนั้นรัศมีบวกกันก็จะกลายเป็นเท่าไหร่คะ สอง อาร์ เนาะอย่างนี้ ใช่ไหมคะแล้วคูณกับรัศมีตัวแรกซึ่งเราไม่รู้เหมือนกันก็คือเป็น R ที่เราติดเอาไว้ นะอ่ะดังนั้น เขียนให้มันดูดีนิดนึงฟ้าบอย่างนี้ดังนั้นลบห้าบวกสามก็กลายเป็นลบสองถูกไหมแล้วหารด้วย r บวก r ก็กลายเป็น สอง อาร์ ใช่ไหมคะแบบนี้ เนาะแล้วก็คูณกับรัศมี r อยู่ดังนั้นเธอก็จะเห็นได้ว่าอะไรมันตัดกันได้ r กับ r ตัดกันถูกไหมคะดังนั้นจะเหลือแค่ลบสองหารสองนะคะคำตอบก็คือ q หนึ่ง พามนะคะมีค่าเท่ากับลบหนึ่งนั่นเองเนาะในที่นี้เขาไม่ได้บอกมาว่าหน่วยเป็นอะไรก็น่าจะเป็นคูลอมนะลบหนึ่งคูลอมหรือลบ Q นั่นเองนะคะดังนั้นข้อนี้ตอบช้อยหนึ่งนะคะ ลบ Q เนาะถ้าเขาอยากหา Q สอง พามก็ทำได้ดังนั้นอ่ะดูใหม่สรุปแพทเทิร์นดีๆหนึ่งสมการเห็นไหม สองแทนค่าใช่ไหมคะ แล้วก็สามคือตอบพร้อมหน่วย นะคะหัวข้อนี้ง่ายๆดูแค่สองข้อนี้ไปก็น่าจะโอเคนะคะแล้วก็ แล้วก็อย่าลืมทบทวนนะในในเนื้อหาส่วนอื่นด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็น่าจะมีประมาณเท่านี้เนาะอันนี้คือส่วนเพิ่มเติมที่อาจจะเอาไปอยู่ในข้อสอบนิดนึงนะหรือว่าอาจจะใช้สอบบางส่วนนะคะดังนั้นลองดูไปให้ให้กระจ่างนะอ่ะโอเคสำหรับวันนี้น่าจะเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ